อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาทิตวานิโรธันติเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังโอปัสโมสุโข ความเข้าไปสงบสังขารเหล่านั้นได้ย่อมนำมาซึ่งความสุข สัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่กำลังตายอยู่นี้ก็ดี มะริงสุจามาริสเรที่ตายไปแล้วก็ดีที่จะตายต่อไปก็ดี ตาเทวัง ก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนั่นเองนาทิเมตสังสโยติความสงสัยในเรื่องความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย